เดิมพันชีวิต ขุนศอกผีดิบเมืองไทย กับภารกิจล้มยักษ์ แอนตาทวงตั๋วสู่ ONE ใหญ่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Ultimate Muay พอดแคสต์ที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องราวของศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผมยุทธจักรรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคู่หยุดโลกที่หลายคนจับตามอง ซึ่งจะเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างตำนานที่กำลังลุ้นกลับสู่เวทีระดับโลก กับนักสู้ฟอร์มแรงจากต่างแดน ที่พร้อมจะล้มยักษ์เพื่อเปิดประตูสู่ความฝันของตัวเองครับ เรากำลังพูดถึงศึก ONE ลุมพินี ร้อยยี่สิบหก ที่กำลังจะถ่ายทอดสด จากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา การดวลเดือดในกติกามวยไทยพิกัด ร้อยสี่สิบ ปอนด์ ระหว่างขุนศอกผีดิบเมืองไทย พีเคแสนชัย และแอนตาคาซิม เมืองไทย นักสู้พลังอึดวัย สามสิบเอ็ด ปี จากจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมพกอาวุธมาเต็มอัตราศึก เพื่อไล่บทขยี้แอนตาคาซิม จอมบู๊ร่างสูงใหญ่วัย ยี่สิบหก ปี สัญชาติฝรั่งเศสเบลารุส ชีวิตที่พลิกผันของเมืองไทย ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เชิงลึกของคู่นี้ เราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวชีวิตของเมืองไทยกันสักหน่อยครับ นับตั้งแต่ก้าวขึ้นสังเวียน ONE เวทีระดับโลกแห่งนี้ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งสำคัญของเขาอย่างแท้จริง เมืองไทยเคยเป็นนักมวยที่แบกรับหนี้สินล้นตัว แต่การได้กลับมาชกใน ONE ทำให้เขามีโอกาสพลิกชีวิตอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนครับ เขาเปิดเผยว่าถ้าไม่มีเวทีแห่งนี้ เขาคงไม่มีบ้าน ไม่มีที่ดิน และไม่มีรถขับเหมือนทุกวันนี้แน่นอนครับ ตอนนี้เขาสามารถปลดหนี้สินหลายแสนให้กับครอบครัวได้หมดแล้ว ซึ่งถือเป็นความสำเร็จนอกสังเวียนที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ชัยชนะใดเลยทีเดียว บนสังเวียนเมืองไทยถือเป็นนักชกตัวตึงที่ผ่านการดวลเดือดมาแล้วหลากหลาย เขาทำสถิติกวาดชัยไปได้ถึง สิบ ครั้งจาก สิบสี่ ไฟท์ที่ลงการแข่งขันใน ONE และที่สำคัญเขาอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงมากในขณะนี้ โดยการชนะติดต่อกันถึง สาม ไฟท์ล่าสุด ไฟท์ล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมืองไทยเพิ่งจะแลกเดือดในภาคที่ ห้า กับคู่ปรับเก่าอย่าง เสกสรรอขวัญเมือง ไฟท์นั้นดุเดือดถึงขนาดที่ทั้งคู่สาดอาวุธใส่กันไม่หยุด เมืองไทยสามารถเข้าป้ายชนะคะแนนเอกฉันท์ได้สำเร็จ เขาบอกว่าไฟท์นั้นสนุกมาก ต่างคนต่างเดินแลกกันอย่างดุเดือดเต็มที่ และเขามั่นใจว่าเป็นฝ่ายชนะเพราะอาวุธเข้าเป้ามากกว่า แถมยังมีจังหวะเตะจนพี่เสกสรรล้มหลายครั้ง และที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้น คือความทุ่มเทและความมันบนสังเวียนในไฟต์ดังกล่าวทำให้บิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงต้องยอมใจและตัดสินใจแจกโบนัสย้อนหลังแพ็คคู่ ให้ทั้งเมืองไทยและเสกสรรคนละ สามแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว เมืองไทยดีใจสุดๆที่ได้โบนัสนี้ และการปลดล็อกชนะคู่ปรับที่เคยแพ้มาหลายครั้งได้สำเร็จ ก็ยิ่งทำให้เขามีกำลังใจเต็มเปี่ยม ศอกผีดิบปะทะความเร็วรวดเร็ว เป้าหมายในไฟต์นี้ของเมืองไทยชัดเจนมากครับ นั่นคือการกวาดชัยชนะต่อเนื่อง เพื่อสร้างผลงานให้เป็นที่จดจำและเปิดประตูกลับสู่สังเวียนระดับโลกอีกครั้ง เมืองไทยย้ำว่าไฟต์นี้สำคัญกับเขามาก เขาจะทุ่มเทเต็มที่ และหากชนะได้สวยงาม เขาก็หวังว่าจะได้รับโอกาสกลับไปแข่งขันใน ONE Championship แต่ภารกิจครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างแน่นอนครับ เพราะคู่ชกของเขาคือแอนตาคาเซม ซึ่งเป็นนักสู้ที่เต็มไปด้วยพิษสง เมืองไทยได้วิเคราะห์คู่ชกของเขาไว้ว่าแอนตาเป็นมวยที่มีหมัดเร็วหนักและคมมาก และเขายังได้เปรียบเมืองไทยในเรื่องของความเร็วรวดเร็ว รวมถึงส่วนสูงและช่วงชกที่ยาวกว่า นี่คือจุดที่ขุนศอกผีดิบต้องระวังเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม เมืองไทยที่ผ่านคู่ชกต่างชาติมานับไม่ถ้วนก็แสดงความมั่นใจ เขาบอกว่าถ้าเราระวังการป้องกันตัวได้ดี ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว เนื่องจากเขาเคยเจอมวยทรงนี้มาหลายครั้งแล้ว ดังนั้นในไฟต์นี้เมืองไทยจึงได้เตรียมอาวุธมาครบคลังอแสง ไม่ว่าจะเป็นหมัด เท้า เข่า และที่ขาดไม่ได้ก็คือศอก แผนการของเขาคือการเดินเบียดเข้าหาคู่ต่อสู้ และปล่อยอาวุธต่อเนื่อง แต่ต้องไม่ลืมที่จะป้องกันตัวให้ดี เพราะหากโดนอาวุธหนักของแอนต้าเต็มๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะหล่นลงไปได้ แต่ถ้าเมืองไทยไม่พลาดก่อน เขามั่นใจว่าอาวุธของเขาจะทำให้แอนต้าทนไม่ไหว โอกาสที่การแข่งขันจะจบไม่ครบยกจึงมีสูงมาก ถึงแอนต้าจะเก่งหมัดมาจากไหน เมืองไทยก็ขอให้เขาจงระวังศอกผีดิบอันเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาไว้ด้วยครับ นี่คือคำขู่ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจจากยอดนักสู้จากบุรีรัมย์ หันมามองที่ผู้ท้าชิงกันบ้างครับ แอนตาคาเซม นักสู้จากฝรั่งเศสเบลารุสวัย ยี่สิบหก ปี ไม่ได้มาเล่น ๆ อย่างแน่นอน เขาสังกัดทีมของเมดี้ซาทูตและมีสถิติที่น่าจับตามอง คือชนะ หก ครั้งจาก เก้า ไฟท์ที่ขึ้นชก แอนต้ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงยิ่งกว่าเมืองไทยอีกครับ ด้วยการเก็บชัยชนะติดต่อกันถึง สี่ ไฟต์รวด ผลงานล่าสุดของเขาก็ไม่ธรรมดา เขาปิดเกมพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีได้อย่างเด็ดขาด ในศึก ONE ลุมพินี ร้อยสิบหก เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เป้าหมายของแอนต้านั้นชัดเจนไม่แพ้เมืองไทย นั่นคือการล้มจอมเก๋าอย่างขุนศอกผีดิบให้ได้ เพื่อขยับเข้าใกล้ความฝันสูงสุดของเขา นั่นคือการคว้าสัญญา ONE สู่เวทีระดับโลก เมื่อเมืองไทยยอมรับเองว่าแอนต้ามีความเร็ว ส่วนสูง และช่วงชกที่ยาวกว่า แถมหมัดยังเร็ว หนักและคมมากทำให้ไฟต์นี้เป็นภารกิจที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับยอดนักสู้ชาวไทย เมืองไทยต้องเตรียมอาวุธเต็มคลังอแสง พร้อมบู๊แหลกเพื่อสยบความร้อนแรงของคู่ต่อสู้รายนี้ให้ได้ครับ นี่คือการพบกันระหว่างประสบการณ์อันโชกโชน และความมุ่งมั่นในการพลิกชีวิตของเมืองไทยปะทะกับความสด ความเร็ว และความกระหายที่จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของแอนตาไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในไฟต์นี้ The Ultimate Muay เชื่อว่าเราจะได้เห็นมวยไทยที่ดุเดือดสมศักดิ์ศรี การต่อสู้เพื่อตั๋วสู่เวทีระดับโลกอย่างแน่นอนครับ อย่าพลาดชมไฟต์เดือดนี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ The Ultimate Muay ชอบกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดความมันครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ